นัทมีเรียโพสต์คำคมสะท้อนความหวังท่ามกลางข่าวลือความสัมพันธ์กับอั้มอธิชาติ ยังคงถูกจับตามองเรื่องความรักและความสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องสำหรับนัทมีเรียและสามีอั้มอธิชาติ หลังจากมีข่าวลือเรื่องความรักที่ไม่ราบรื่นแม้ฝ่ายชายจะออกมาปฏิเสธข่าวลือ พร้อมยืนยันว่าทั้งคู่ยังรักกันดีและขาเตียงยังแข็งแรงเหมือนเดิม แต่ทางด้านนัทเองยังไม่ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้แต่อย่างใด ล่าสุด 26 พฤศจิกายน 2567 นัทมีเรียได้โพสต์ข้อความลงในอินสตาแกรมส่วนตัว โดยเขียนคำคมภาษาอังกฤษว่า Every night, we go to sleep without a guarantee of living tomorrow, yet we still set an alarm to wake up. That is hope. ทุกคืนเราหลับไปโดยไม่รู้ว่าจะตื่นขึ้นมาอีกหรือไม่ทว่าเรายังคงตั้งนาฬิกาปลุกนั่นแหละคือความหวัง พร้อมแคปชั่นเพิ่มเติมว่า ขอบคุณลมหายใจและความหวัง โพสต์นี้ได้รับกำลังใจจากเพื่อนๆในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนคลับจำนวนมากที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความห่วงใยและส่งพลังบวกให้กับเธออย่างล้นหลาม